สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแสบคูณ2ขอนำเสนอเมนูนะคะพาสต้าผัดไข่นะคะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เรามาต้มเส้นพาสต้ากันเลยนะคะ ต้มไปประมาณสัก 8-10 นาทีนะคะ เส้นแต่ละยี่ห้อก็ใช้เวลาการต้มแตกต่างกันไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ แม่แสบจะใส่ไข่2ใบนะคะวันนี้ เมนูนี้นะคะจะทำให้ลูกๆที่บ้านทานนะคะ เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะ ตีไข่ลงไปเลยแล้วก็ขยี้ไข่นะคะ หลังจากนั้นใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ผัดเส้นให้เข้ากับไข่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูไปนะคะ เป็นเบคอนหรือว่าเป็นชอมบงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใส่ปูอัดไปนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรนะคะ สามารถใส่เนื้อสัตว์ได้อะไรได้หมดนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ เรามาเริ่มปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ตามด้วยนะคะ รสดีนะคะ แม่แสบจะใส่รสดีไปด้วยนะคะ เพื่อปรุงรสชาตินิดหน่อยนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ วิธีการผัดพาสต้าของแม่แสบจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่ากลิ่นจะแรงมากนะคะ ใช้เกลือแทนนะคะ ผัดให้เด็กๆทานไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนรู้สึกว่ารสชาติจะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ผักชีกับต้นหอมลงไปเลยนะคะ น่าทานใช่ไหมล่ะนะคะ เมนูนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ สามารถทำทานได้ที่บ้านเลยนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วกันเลยนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูพาสต้าผัดไข่ ใส่อะไรก็ได้ตามใจชอบของบ้านแสบคูณ2 Family นะคะ คลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่แสบด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ